นี้มาชิ้นแรกนะครับ ล็อกเลยแล้วกัน ปั๊บตันล็อกที นี้ได้นะครับ นี้ได้นะครับ อย่างนี้ได้เหมือนเพื่อนจะมานะ ผมเล่นก่อนเลยดีกว่า อืมไอรอนบอดี้ ถึงได้ ตกครั้งครั้งสุดท้ายแบบว่ากระตุก โดนอีกครับโดนอีกที อืมกดเลนไว้ก่อนกดเลนไว้ก่อน CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เอาละครับวันนี้เราถึงคิวของโอเมนกันบ้างนะครับ บอกเลยว่าถุงมือ เถื่อนๆแน่นอน วัดกันเลย วัดกันเลย ตัวตี วัดกันไปเลย ขอกลับก่อนนะครับอ่ะเรามาว่าเรื่องของถุงมือสำหรับโอเมนนะครับถามว่ามันดูดเลือดแล้วมันดีไหมนะครับ มันก็ ดี ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนผมก็ออกนะ มันจะเป็นแบบสายเกราะไฟ ทารอนนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นหมัดอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ายุคนี้ก็ ผมไม่ออกเกราะไฟแล้วกัน เดี๋ยวไปลองออกอย่างอื่นนะครับ เกมนี้เจอกับปลาไหลด้วย สายฟาดเวียสายฟาด สองสายฟาดมันจะเป็นสายฟาดฟ้า นี่วิ แม่บันเทิงจริงๆก็ offlane เออหวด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 กดสองหวด หวดหวดคน หวดคน หวดคนโหมันได้ว่า โอ้มันยอมแลก เพื่อคลิปตัวเดียวโคตรสุด อันนี้ก็ เป็นกระกระดานโต้ขึ้นนะ ผมว่าดีนะ เดินเกมดีนะครับ เล่นมันนี่ไปเติมเพื่อนแบบนี้ก็ได้นะ ปึ๊บล็อกดิครับ เอ่อ งานเข้าว่ะ ช่วยเข่าเราตายเองว่ะ มีคนมีคนมีคนหลอย โอ้โหมันได้อีกแล้วไม่กด Iron Body ด้วย อืม มาว่ะ ใครจะฟาดฟันได้ดีกว่ากัน <laughs> ต้องฟาร์มสู้ปลาไหลเลยนะครับผมต้องฟาร์มสู้
Unbreakable order.
ไอ้หลามมาโอ้โห สองปศุสัตว์
Bloodthirsty.
อย่างนี้เคลียร์ช้าเลย ครับ
Life has no so-called end.
เคลียร์ช้าเลยครับ
Every moment is a new beginning of life and a return to
แต่ว่าในเกมผมว่าสู้กับปลาไหลยากต้องกดเขาให้ดีนะครับแต่ณตอนนี้ เขาก็เล่น safe พอสมควรเลยผมไปเติมด้านล่างก็
Before
แพ้ไปนะครับไฟเมื่อกี้
destruction,
นี้หยาบจับไข่มาก
prayers are unnecessary.
อืม ตี ดึงก่อนนะ แม่ง เริ่มตีแรงแล้วนะ เริ่มไม่ไหวแล้วฮะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เชี่ยเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ
I'm still not quite
ขอกลับไปทีแล้วกันนะฮะ
to this world's gravity.
ไม่ต้องจะตัดเลยนะเพราะว่ามีสไลเดอร์แล้วเราก็มาเดินเกมกันต่อครับนี่
There is no need to grieve over death.
มีคี
It is a necessary
เขาออกชูริเคนกับคริถุงมือคริมาชิ้นแรกนะครับ
new world.
ล็อกเลยแล้วกัน ปั๊บตันล็อกที นี้ได้นะครับ อย่างนี้ได้นะครับอย่างนี้ได้เลยครับ
สุดยอด
ถ้าสู้ไปเลยก็ได้ด้วยว่า
Ultimate ยังไม่
เฮ้ยอย่าไปหย่องดิ หลบก่อน เราหมดนะครับเมื่อกี้ skill เราหมดเลยผมสู้ไม่ไหวนะ
ช่วยด้วย
หลบจังหวะสุดท้ายนะครับตอนที่ฉลามมัน ถอยหลังมาแล้วอะแล้วก็ flick ตอนนั้นเลยเนี่ย ฟ้าบนี่ทารอนเรามาแล้วครับ
Bloodthirsty!
อืม อย่างนั้นขึ้นเลยครับ
Faced with a chaotic world.
หมัด ก็สองร้อยแปดสิบค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆเทียบกับ Shield of the Lost อะไรเงี้ยคือเยอะเลยนะแค่เปลี่ยนเป็นพลังโจมตีขึ้นอีกแปดสิบหน่วยเท่านั้น อืมก็อาจจะเป็นแบบสายเกาะเกาะสายโจมตีแล้วกัน
If you beg for mercy, then offer up pure white bones.
มันเถอะครับ offlane ผมมาดักแถวนี้ก็ดีกว่า มันสองว่ะถ้าสองก็ลุมอะผมไม่ไหว
There is no need to grieve. It is a necessary sacrifice.
เหมือนเพื่อนจะมานะผมเล่นก่อนเลยดีกว่า หืมไอ้ครับบัดดี้ ดึงได้ โอ้โหเรียบร้อยฮะ ดูแมปด้วยนะครับเมื่อกี้เพื่อนเรามาพอดีผมก็คิดว่า เราเลี้ยวน่าจะเปิดเติมกับลูกเลยนะ ลูกตัดให้ครับเรียบร้อยเลย
skill สองยังไม่พร้อม
ดันยาวก็ได้นี่ ฝ่ายเกิดแล้วนะครับ รีบซัดรีบซัดโอ้โห แม่งสไลด์มาพร้อมเบรกบอร์ด
To a lengthy death, life is but a brief moment.
ขโมยวับแดงครับ เดี๋ยวกระตกกระตกครั้งครั้งสุดท้ายแบบว่ากระตุก โดนอีกครับโดนอีกที อืมกดเลนไว้ก่อนกดเลนไว้ก่อน ดิมก็น่าสนใจนะ หรือว่าเราขึ้นดิมก่อน ว่าถ้ามันมาเติมสองตลอดผมว่าดิมก็ดีนะครับขึ้นก่อนหมัด
Faced with a chaotic world,
ไอเทพมาแล้วแต่ตามยุคเลยครับแต่ก่อนมันไม่มีดิมินิเชอร์ไงมันก็ออกแบบเกาะฟงเกาะไฟออกหมัดอะไรอย่างงี้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
คาเฟ่ โอ้เสียดายว่า เก็บ stack ลมได้นะครับมันจะมีครั้งที่สามมันจะฟาดไปสามที ตาย สวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โหโดนตันว่ะ ว่าจะเหลี่ยมไหมเกย เป็นเรื่องยากด้วยนะครับมันมีซิปที่ เอาแม่งก่อนเลยแล้วกันถ้างั้นอ่ะ โอ้โห ไอ้ที่ตาเบดมหาศาล ว้าว ว้าว ผมจะไม่ออกกันเว้ยก็เหลืองเหมือนกันนะ
ดูแลป้อมด้วย
จริงๆมันเป็นซิปมันแบบว่าสมมติว่าผมล็อก carry เขาเนี่ย เขาอมแล้วก็หนีได้เลยนะครับเออมันก็เลยแบบว่า รำคาญในซิปอะ
One of the forms of life.
บนสองนะครับผมไปการคีย์บัตร โอเคจ้า เขาพยายามเช็คอยู่นะ
Before destruction, prayers are unnecessary.
อืม
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้ฝากดูแลป้อมด้วย
โอ้ล่างก็เข้าครับ คือยากมากเลยอะ <laughs> เปิดก็ยากครับ ไฟก็ยากอยู่ มาเลยครับหมัด ผมบอกเลยว่าเตรียมบวกมาด้วยไกอาแล้วกันนะ
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
กันนี่เอาตัวแบก ตัวแบก อืมเอาตัวแบกนำไปก่อนเลย
Ultimate. Double kill.
เอาดี หมัดกูยังไม่ได้ใช้เลย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ my god
Your team has destroyed a tower.
จบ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 โอ้โหโอเค จริงๆก็นั่นแหละมาแนะนำไอเทมแล้วกันนะครับ หมัดยังไม่ได้เด้งเลยแนะนำไอเทมเดี๋ยวไอเทมเดี๋ยวผมขึ้นให้อยู่แล้วนะครับว่าออกอะไรบ้าง patch เก่าแล้วก็มา adapt ใน patch นี้ว่ามัน combo กับไอเทมชิ้นไหนบ้างนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวให้เต็มๆเดี๋ยวหาเกมตึงๆมาให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม